นั่งงามแท้ ไปนั่งปลั๊กไฟหน้าทีวีมันสิดูดเด้ ดูดตูดซะน้อนั่น นั่งมองอะไรอะ นั่งทำท่าสิหลับ อึดหม่องนั่งแล้วบ่ลูกขึ้นไปนั่งเทิงหั้น ปลั๊กไฟสิดูดดากเอาเด้เนี่ยนะ เปิดพัดลมมา จ๊ะเอ๋ ขึ้นไปนั่งเทิงปลั๊กไฟ หวาน นั่งมองอะไรลูก มองหาจิ้งจกเหรอ หาจิ้งจกเหรอ บ่มีหม่องสินั่งแล้วบัดนี้ ไฟดูดดากซะน้อ ปิดนะ แม่ดำปิดประตูปิดกระจกแล้ว เดี๋ยวเพื่อนมาหา นั่งอยู่กะทำท่าสิหลับเนี่ย ตาเพิ่น หลับ นั่งหม่องใดก็หลับหม่องหั้น ปลั๊กไฟนะลูก สายไฟ มาหน่อยเอ้ย ลงหรือยัง จะลงหรือยัง บ่ลง ไฟสิดูดดากคนแล้ว ไปนั่งปลั๊กไฟนั่น นั่งปลั๊กไฟ จะไปไหนต่อ จะลงไหม มนสิหาหม่องนอนเนี่ยนั่นนะ ไปนอนเก้าอี้ไปลูกไป ไปนั่ง ไปนอนโซฟาก็ได้ ไปเร็ว หวาน หนูนั่งปลั๊กไฟนะนั่นน่ะ เร็วๆ ลูก
เร็ว ลง
มั่วสน
มาเร็ว
ไฟสิดูดดากเอาเห็นไหม
เร็ว
แดดเต็มฟ้ายังฮ้องอยู่อึ่งแหม ฮ้องเบิดคืนบ่คอแห้งจั่งใดวะ เสียงอึ่งฮ้อง <laughs> เสียงอึ่งอ่างร้อง 8 โมงสิ9 โมงแล้ว อึ่งยังฮ้องอยู่ แม่ปิดพัดลมแล้วนะ หนูนอนตรงนี้ใช่ป่ะ ฮะ จะนอนอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ ไม่เข้าห้องใช่ไหม ปิดพัดลมแล้วนะ มันร้อนนะลูก ถ้าไม่เข้าห้องอ่ะ เสียงนกอีหยังหนอมันฮ้องอยู่ข้างนอก ฮ้องในป่า พอค่ำมามันฮ้องอยู่สิ ฮ้องจนฮอดเช้าแม่ไอ้ดำ ฮ้องเบิดคืนเลย แปลกประหลาดเนาะ มันฮ้องคอมันบ่แห้งวะ ฮ้องแบบบ่หยุดน่ะ ไปแล้วนะลูก แม่เข้าห้องแล้วค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ หนูนอนข้างนอก หนูไม่นอนกับแม่ ไปแล้ว 8 โมงยังไม่ตื่นเหรอจ๊ะ 8 โมงแล้ว ไม่ตื่นเหรอ นอนหลับทับสิทธิ์ มีความสุขแท้ งานการไม่ทำ จะตื่นกี่โมงก็ได้เนี่ย มีความสุขแท้ๆ เธอเนี่ย ได้ยินเสียงนกฮ้อง คือฮ้องอยู่ในเล้าในดอนอยู่นาเนาะ ชั่วโมงกว่านะ นอนอยู่ท่าเดียวเนี่ยนะ 8 โมงกว่านะ ยังไม่ตื่นอีกเหรอ นอนไหนนอนดีแท้ กลางคืนบ่หลับบ่นอนบ่ แกล้งหลับหรือว่าหลับอยู่เนี่ย ฮะ หลับอยู่ 8 โมงกว่าแล้ว บ่ขยับเขยื้อนนอนในท่าเดียวนี่นะ 11 โมงลูกสาวข่อยยังบ่ทันตื่น 11 โมงแล้วยังไม่ตื่นอีกเลยลูก ดูสิ หนูนอนน่ะ นอนเอามือปิดหน้า 11 โมงแล้ว เขาไปไหนถึงไหนกันแล้ว เรายังไม่ตื่นเลย จะนอนถึงไหนเนี่ย สงสัยจะ 5 โมงเย็นหรือเปล่าเนี่ย ที่เก่าเวลาเดิม กลางวันนอนได้นอนดี ปกติเช้าเช้ามาจะปล่อยออกข้างนอก วันนี้นอนไม่ตื่นเลย บางวันนอนจนตกใจคิดว่าไม่สบาย นอนไม่ยอมตื่น 11 โมงแล้ว หมาน้อยเอ้ย